พวกเธอเกิดมาท่ามกลางความโดดเดี่ยว บ้านแสนอบอุ่นจะรับประกันได้ว่าพวกเธอจะเติบโตอย่างแข็งแรง และเป้าหมายของพวกเธอก็คือ พวกเธอต้องเรียนรู้ ประลอง และเอาชนะพี่น้องทุกคนเพื่อกลายเป็นราชาของที่นี่
ว้าว
เพดูแลล่ะจ๊ะ เธอไม่ได้มาฟังเรื่องเล่าเหรอ
เรียนท่านแม่ เธอกำลังจัดงานศพให้ลูกแมงมุมของเธออยู่ค่ะ
อ๋อ
เด็กคนนี้ หรือว่าคำสาปจะกำเริบขึ้นอีกแล้วนะ พลิป ช่วยไปดูให้หน่อยสิจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะ ฉันเอาเค้กมาให้ อยากกินสักหน่อยไหม
อ่ะ
อ๋อ
เธอรู้หรือเปล่าว่า แมงมุมไม่กินเค้กนะ
รู้สิ
Birds soar from their cage, sunbeams filter through the foliage, flames grow with immortal courage. And I hope you won't be tainted by fate. Nothing to fear, so go alone.
ปกติแม่ลูกแท้ๆทะเลาะกันด้วยเหรอ
ได้ยินมาว่าสเนสนายาในตอนค่ำคืนบนท้องฟ้าจะมีแสงเหนือหลากสีด้วยล่ะ ถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไปดูด้วยกันนะ
อ่ะ
เธอจะต้องเป็นราชา ที่ดีมากได้แน่ๆ ขอโทษนะ ขอบคุณจริงๆ
ดอกไม้ที่เติบโตได้ไม่ดีก็ควรที่จะตัดทิ้ง ขืนปล่อยเอาไว้นานก็จะเหี่ยวเฉาจนดูน่าคลื่นไส้ คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ไร้เดียงสาแถมยังใจดี ช่างเป็นนิสัยที่ดีงามซะจริง แต่น่าเสียดาย ที่มันช่างไร้ค่า นกที่ถูกผูกเอาไว้ไม่มีวันบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้หรอกเธอเองก็เหมือนกัน ยอมแพ้ซะเถอะนะฉันในฐานะแม่จะคอยชี้นำให้เธอกลายเป็นราชาที่แท้จริงเอง
ท่านแม่ ท่านนะ ไม่คู่ควร
เธอน่ะเหรอที่เป็นคนฆ่าผู้บริหารน่ะ
<sniffs>
นี่คือคำสั่งของท่านซาริซา ข้าได้ให้อภัยแก่บาปของเจ้าแล้ว และขอมอบน้ำใหม่ให้แก่เจ้า จงสืบทอดน้ำที่แปดเปื้อนด้วยเลือดนี้ต่อไปเสียเถิด เนฟผู้น่าสงสารบ้าคลั่งและถูกสาปเอ๋ย
มากับฉันเถอะ ฉันจะเลี้ยงดูเธอให้เติบใหญ่ เหมือนกับท่านพ่อ ผู้เข้มงวดและเย็นชา